อย่าท้ออย่าห่ออย่าเหี่ยวเอาละครับต้องบอกว่าสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำได้สวยงามครับเต็มกระบุงกันไปสำหรับในโกดังลั่นกันไปครับสำหรับวันนี้มีฟุตบอลมาฝาก2คู่ครับเราจะไปอยู่กันที่คู่ในทางด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับต้องออกไปเยือนแฟรงก์เฟิร์ตหรือแฟรงก์เฟิร์ตเจ้าบ้านนะฮะอันดับ3เปิดบ้านรับการมาเยือนในด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันครับคู่นี้ครับต้องบอกได้เลยครับผลงานในการเคยเจอกันมานับย้อนกลับไปวันที่24เดือน8ปี2024ในทางด้านของดอร์ทมุนด์ชนะในด้านแฟรงก์เฟิร์ตไป2-0ครับเราไปดูฟอร์ม5นัดหลังสุดทุกรายการสำหรับเจ้าบ้านอย่างเช่นแฟรงก์เฟิร์ตนะฮะล่าสุดเนี่ยนะฮะชนะมา2เกมนะครับแล้วก็แพ้ไป3เกมนะครับส่วนในด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับต้องบอกว่าหลุดแพ้ไป3เกมนะครับแล้วก็ชนะ1เสมอ1นะครับโดยวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าแฟรงก์เฟิร์ตจะอยู่ในรูปเกม 4-5-1 นะแล้วก็ในทางด้านของดอร์ทมุนด์เนี่ยจะอยู่ในรูปเกม 4-1-4-1 เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมมองว่าวันนี้เนี่ยแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยยังตึงอยู่ต้องบอกว่าเกมรุกดุดันเกมรับเหนียวแน่น ถ้าเกิดว่าโบรุสเซียเจาะไม่เข้าเนี่ยโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อาจจะโดนได้ครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้เนี่ยให้มองไปในทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ตละกันครับสำหรับศึกบุนเดสลีกาเยอรมันในค่ำคืนนี้ครับว่าพวกเขาจะสามารถเก็บชัยชนะเหนือในทางด้านของดอร์ทมุนด์ได้ให้มองแฟรงก์เฟิร์ตไปนะฮะเราก็สำหรับอีกหนึ่งคู่เราจะไปกันที่ลีกเอิงฝรั่งเศสสำหรับในทางด้านของริวนะครับต้องเจอกับในทางด้านของนิสนะฮะคู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าจะเตะในเวลา ตีสามห้า นาทีนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าริวเนี่ยเจ้าบ้านนะครับอยู่ในอันดับ5ส่วนในด้านนิสเนี่ยอยู่ในอันดับ4คู่นี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเจอกันมาเนี่ยนะฮะ2นัดหลังสุดมาเนี่ยต้องบอกว่าจบที่เพดานบนนะเราก็เสมอกันไป2-2นะครับผลงานฟอร์ม5นัดหลังสุดสำหรับในด้านของริวนะครับต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยหลุดเสมอไปถึง4เกมและก็ชนะได้เพียงแค่เกมเดียวแต่สำหรับนิสนะครับต้องบอกว่าเก็บชัยชนะมาถึง5เกมกันเลยทีเดียว4เกมนะครับแล้วก็เสมอไป1เอาจริงๆแล้ววันนี้เจ้าบ้านนะฮะไม่ค่อยที่จะตึงสักเท่าไหร่สำหรับริวผมยังคงมองว่า ระบบนิสนะฮะเกมรุกยังดูดีฝ่าในทางด้านของริวครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าวันนี้ นิสจะสามารถเชือดเฉือนในทางด้านของริวได้ครับหรือไม่ก็ไปมองที่เพดานบนเต็มเวลานะครับแล้วก็เชื่อเหลือเกินว่าวันนี้เนี่ยในทางด้านของนิสจะเปิดเกมรุกบุกเข้าใส่ริวครับแล้วก็ฟันไปที่นิสแล้วกันครับและพี่ๆท่านใดที่ยังไม่ได้เดินทางเข้าสู่โกดังฟุตบอลกับผมนะครับ @zt95 ในโกดังเนี่ยบอลชุดเยอะครับต้องบอกว่าโครงการ3โครงการ4โครงการ6เราจัดให้สำหรับวันนี้เฮงๆปังๆครับสวัสดีครับ